ไม่รู้เหรอสไปเดอร์แมนอะไรก็ไม่รู้
ใครจะเอาสไปเดอร์แมน
เอากระเป๋านักเรียนสไปเดอร์แมนอ่ะยายก็ไม่ให้เอาอ่ะ
อ๋อ หนูจะซื้อกระเป๋านักเรียนไอ้สไปเดอร์แมนแต่ยายไม่ให้เอาเพราะว่าหนูยังไม่ได้ไปโรงเรียน
ใช่ ใช่ ใช่
หนูก็เลยอยากไปโรงเรียนเพื่อจะเอากระเป๋านักเรียน
ใช่ ใช่
กระเป๋านักเรียนสไปเดอร์แมน
ใช่
อ๋อ สรุปว่าที่พูดบ่นมานี่ ก็คือยายไม่ซื้อให้
ใช่
ทำไมยายไม่ซื้อให้ล่ะ
ก็หนูอยากเอากระเป๋านักเรียนสีแดงไงยายก็ไม่เอายายมันดื้อยายก็ไม่เอาสิ ยายหนูก็เป็นเด็กดื้อสิ หนูดื้อยายก็ยอมไปซื้อให้หนูไปกับแม่แล้วก็ซื้อกระเป๋านักเรียนแม่ก็ไม่ให้อ่ะ
เพราะอะไรถึงแม่ถึงทำไมไม่ให้
ก็หนูโตก่อนอ่ะ
หนูต้องโตก่อน
ใช่แม่จะถึงตีหนูก่อนอ่ะ
หนูต้องไปโรงเรียนก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ยายเขาจะตีหนูเขาไม่ให้ เอากระเป๋านักเรียนแต่เขาบอกว่าให้จะบอกไว้ให้มันถือ
อ๋อ
กระเป๋านะกระเป๋านักเรียนสีแดงไงยายก็ไม่ให้เอา ไงไง
แม่ก็ไม่ให้ ยายก็ไม่ให้กระเป๋านักเรียนสีแดง
ใช่ ใช่สิ
เพราะว่าอะไรถึงไม่ให้
ก็แม่ โตก่อนก็แม่บอกโตก่อน
แม่บอกให้โตก่อน
ใช่
โตไปโรงเรียนก่อนแม่ถึงจะให้
ใช่
แล้วหนูไปโรงเรียนยัง
หนูยังไม่ไปช้างขวด
อ๋อ หนูยังไม่ไป3 ขวบค่อยไป
จบค่อยไป
กอไก่ได้หรือยังเฮ้
ใช่
กอไก่หรือยัง
โอเคยังงั้นพวกดุ
กอไก่ฮอนฮุกจบ
ใช่
<laughs> โอ้ มันน่าส่งเรียนจริงๆ